ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Tech Engineering วันนี้เราจะพาคุณมาดู Honda Civic รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ในตำนานที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของตัวเองหากคุณเป็นคนที่ชอบความประณีตในงานวิศวกรรม การออกแบบที่ใส่ใจและการใช้งานที่ตอบโจทย์ชีวิตจริง รุ่นนี้จะทำให้คุณประทับใจได้ไม่ยาก Civic สองพันยี่สิบห้า อาจดูคล้ายกับรุ่นก่อนในสายตาแรก แต่จริงๆ แล้ว Honda ได้ทำการปรับปรุงหอลายจุดที่ซ่อนอยู่แบบไม่หวือหวา และนั่นแหละคือความลับที่แท้จริงของรถรุ่นนี้ มันพัฒนาตลอดเวลาโดยไม่ต้องทำตัวเด่น มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนแม้จะไม่ใช่การปรับโฉมครั้งใหญ่ แต่รายละเอียดเล็กๆที่เปลี่ยนไปนั้นส่งผลชัดเจนเส้นสายตัวถังดูสะอาดตาและโตขึ้นเล็กน้อย มีความหรูและสปอร์ตมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่บางลงกระจังหน้าดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้านหลังก็มีการปรับโคมไฟท้ายให้ดูดุดันมากขึ้น พร้อมกับกันชนที่ออกแบบให้มีมิติและความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม ภายใต้ฝากระโปรง Honda ยังคงใช้เครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยดี โดยมีการปรับแต่งให้มีความประหยัดและตอบสนองได้ดีขึ้น รุ่นพื้นฐานยังคงใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรแบบไม่มีเทอร์โบ ซึ่งขับขี่ได้เรียบลื่นในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบได้รับการปรับจูนเพิ่มแรงบิดและประสิทธิภาพมากขึ้น จุดสำคัญคือไม่ได้เน้นเพียงความเร็ว แต่เน้นการตอบสนองที่นุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำนี่คือสิ่งที่วิศวกรของ Honda ใส่ใจมากเป็นพิเศษ ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับความพรีเมียมอย่างชัดเจน การเก็บเสียงดีขึ้นวัสดุและการประกอบดูมีคุณภาพระบบควบคุมต่างๆ วางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมใช้งานง่ายหน้าจอดิจิทัลให้ภาพคมชัดและตอบสนองได้รวดเร็วรายละเอียดเล็กๆ อย่างความรู้สึกของปุ่มหมุนหรือสัมผัสของสวิตช์ต่างก็ถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจเพื่อให้ผู้ขับรู้สึกถึงคุณภาพ ช่วงล่างยังคงเป็นหนึ่งในจุดเด่นของ Civic เช่นเดิมระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนอย่างสมดุล ให้ทั้งความนุ่มสบายในการขับขี่ และความมั่นคงในการควบคุมรถไม่ว่าจะเป็นถนนคดเคี้ยวหรือการจราจรหนาแน่น รถคันนี้ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ขับ และนี่แหละคือความลับที่หลายคนมองข้าม Civic สองพันยี่สิบห้า ไม่พยายามทำตัวให้หวือหวาหรือไล่ตามกระแสแฟชั่น แต่มันโฟกัสที่สิ่งสำคัญจริง ๆ อย่างคุณภาพความน่าเชื่อถือและความรู้สึกในการขับขี่แบบ Honda อย่างแท้จริงมันรู้ดีว่าตัวเองคืออะไรและในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ นั่นอาจเป็นสิ่งที่น่าประทับใจที่สุด ขอบคุณที่รับชมช่อง Auto Tech Engineering แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า